ทวิต twitter เออช่องทางนี้ บางคนก็บอกเฮ้ย twitter มัน มันสามารถเป็นสื่อออนไลน์ในการขายของได้เหรอ ได้ครับ บางคนมองข้าม นะครับอ่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะช่อง YouTube นะครับ ช่องทุกผมมาแบ่งปันนะคุณมาแบ่งปัน เข้าไปติดตามด้วย นะครับเข้าไปตามด้วยเออเห็นไหม นี่ผมก็สร้าง Twitter นะผมก็เกี่ยวกับงานออนไลน์สอนออนไลน์เนี่ยผมก็พิมพ์ข้อความหมด นะครับ ทุกๆวันก็ ทวิตเข้าไปครับเป็น สั้น บางคนก็บอกว่าโอ้โห แล้ว Twitter ก็ยิงได้ครับ แต่แรกๆก็แนะนำโพสไปก่อนนะครับมีเพื่อนๆมีสินค้าอะไรโพสไปครับ โพสไปเลยแต่งตุ๊แต่งรูปดีๆหน่อยไอ้ตัวนี้ จะใช้ข้อความสั้นๆมีลิงก์แปะ ของผม อืม ก็มีผู้ติดตามมีผู้มากด นะครับถูกตรงถูกใจแต่ถ้าเพื่อนๆมีสินค้าก็ลงเข้าไปลงไป นะครับลงได้เลย นะครับ Twitter ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกวัยรุ่น หน่อยนะฮะ ที่บางแท็กเราไป นะครับติดสำรวจ ถ้าสินค้าหรืออะไรของเราเนี่ยนะครับไปติดแท็กเนี่ยเราก็สามารถ ขายสินค้าตรงนั้นได้เลยคนก็จะเห็นเยอะนะครับ อะไรที่อยู่ในห้าอันดับแรกๆคนจะเห็นเยอะมาก นะครับสินค้า เนี่ยเพื่อนๆสามารถลงได้เลย นะครับมีกิจกรรมอะไรนะครับมีโปรโมชั่นอะไรเกี่ยวกับสินค้านะครับลงไปเถอะ นะผมมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับธุรกิจของผมนะฮะเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะฮะหรือขายสินค้าผมก็ลง คนก็มาติดตามคนก็มาดูนะครับถ้าเขาสนใจเขาเห็นภาพเห็นข้อความปุ๊บเดี๋ยวเขาทักมาเอง นะครับอันนี้ก็คือ Twitter อันนี้ก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับแล้วก็ฝาก Twitter คุณหนุ่มด้วยนะ หนุ่ม อาร์ เจ แปดศูนย์ นะครับเข้าไปกดติดตามนะฮะเป็นเพื่อนกันได้เนาะ แลกเปลี่ยนกัน อ่ะต่อไปครับช่องทางที่สาม อ่ะก็ไปช่องทางที่สามใช่ไหมมันก็จะมีสำรวจ แฮชแท็กนะครับ อันนี้ก็คือเป็น keyword ในการขายสินค้าแต่ละอย่าง นะครับตอนนี้ก็ลำดับนะฮะ ในห้าลำดับนี้คนจะ search เยอะที่สุด ช่วงนี้ก็ดังนะครับ สมปองนะฮะ ดูสิโอ้โห ร่างทรง นะครับ มีถ้าสินค้าหรืออะไรก็ช่างมีพวกแฮชแท็กตัวนี้ ก็จะไปโผล่ด้วย ดูนะผมผมเปิดให้ดูนะครับเนี่ยพอเปิดมาก็จะมีสินค้าอยู่ แฝงใน keyword ตัวนี้ด้วย นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ คนที่ สินค้าหรือต่างๆไปอยู่ในนี้ได้ก็คือต้องเสียตังค์ไหมเสียครับ ลองเลื่อนไปดูเรื่อยๆนะ จะมีสินค้าเข้ามาร่วมด้วยนะครับเห็นไหมก็จะมี ดูไปเรื่อยๆนะครับ บางเพจก็จะใช้ตัวนี้แหละบาง อย่างนะครับมีสินค้าเข้าไปปะปนด้วย บาง keyword เนี่ยเราเราดูไปปุ๊บโอ้โหแต่ว่าถ้าอันไหนมันแพงมากก็ไม่โชว์นะ เห็นไหม บางคนคิดว่าเอ๊ะมันโผล่มาได้ยังไง นะครับก็มีแอบแฝงบ้าง บางคนมีโพสต์ข้อความนะครับก็จะมี ลิงก์ แปะมามั่ง ถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมปกติครับ เห็นไหมฮะคนเข้ามาชมคอมเมนต์เยอะมากอันนี้ก็คือ นะครับ โอ้ ตอนนี้เริ่มมาแล้วครับ สินค้าจากจีนมาลาวเลยนะ